ถ้าจะทำช่องให้ปังฟังคลิปนี้หนึ่งข้อผิดพลาดที่ครูอิ๊ดดี้เห็นลูกศิษย์หลายคนทำช่องแล้วอยากจะให้ปังแต่มันไม่ปัง มันเกิดจากอะไรครับอ่ะมาฟังคลิปนี้กันเลยนะครับหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเนี่ยนี่คือช่อง TikTok ของฉัน ฉันก็ต้องทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำหรือว่าฉันมีสินค้าอะไรฉันก็ต้องโชว์สินค้าให้มันเด่นถูกต้องครับไม่ผิดแต่สิ่งที่ครูอิ๊ดดี้สิบอกเลยว่า อย่าลืมว่าคนที่มาตามเราอ่ะ เขาเป็นคนที่ ชอบเราเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะดูช่องคนนี้แล้วเขาได้ประโยชน์อยากกดติดตามเวลาที่เราทำช่องอย่าลืมนึกถึงคนดู นึกถึงผู้ติดตามให้มากๆว่าเขาต้องการที่จะให้เราทำเกี่ยวกับอะไร เขามีปัญหาเรื่องไหนอยากจะให้เราแก้ตรงนี้แค่นี้ครับถ้าเราทำคลิปหรือคอนเทนต์ ตรงจุดกับความต้องการของผู้ติดตามรับประกันได้เลยว่าช่องปังและ TikTok ดันคลิปแน่นอนแล้วบางคนก็อาจจะถามว่าเอ้าครูอิ๊ดดี้ก็พี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแค่เข้ามาทำเพื่อความสุขอันนั้นถ้าเราจะมาทำเพื่อความสุขของเราเองโดยที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของผู้ติดตามหรือว่าจำนวนยอดวิวไม่เป็นไรครับทำไปได้เลยเพราะฉะนั้นหลักการการทำช่องคือดูที่ความต้องการของเราว่าเราต้องการมา TikTok เนี่ยต้องการที่จะทำอะไรแล้วทำคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์กับสิ่งนั้นครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการทำ TikTok อะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อเดี๋ยวครูดี้ทำคลิปตอบกลับให้คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์ได้นะ